สวัสดีค่ะ สวัสดีพลังงานมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ ทุกๆพลังงานเลยนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ไม่ว่าจะดูเองหรือมันดันขึ้นฟีดก็แล้วแต่นะคะ เรื่องบังเอิญไม่มีในโลกใบนี้เนาะ แล้วก็ ขอจงรู้ไว้เลยว่า จงมีสติอยู่กับตัวเองเนาะ แล้วก็ให้คุณค่าตัวเองเยอะๆนะคะ เชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเองนะ เดือนธันวาคม เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ฉะนั้นขอให้การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นในทิศทางที่ดีสำหรับเราทุกคนนะคะ เป็นในทิศทางที่ดีสำหรับเราทุกคนเลยนะ ขอให้เขาเรียกว่าอะไร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความสุขสำราญชื่นมื่นทุกคนเลยนะ จักรวาลมีเรื่องใดมาบอกกับทุกคนเนาะ เอาใครอยากจะให้อาจารย์ทำคอนเทนต์เรื่องไหนก็ส่งมาบอกนะ อาจารย์ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ล่ะ ชอบ consult ส่วนตัวมากกว่า ใครสนใจ consult ส่วนตัวนะ ก็บ้านเขียวเนาะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องที่คุณต้องการนะจ๊ะ โอเค ขอเสียงนำจากองค์พ่อศิวะมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ได้บอกผ่านไพ่เด็กนี้จักรวาลมีเรื่องใดมาบอกทุกๆคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ จักรวาลมีเรื่องใดมาบอกทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ และน้อมรับฟังคำทำนายนี้ไปนะคะ คลิปเป็นแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ สบายๆนะคะ โอมนัสศิวยะ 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 โอ้โห ใบแรกก็ปังใบแรกก็ปังเลยจ้า น้องมารับพลังงานปังๆนี้เลยจ้า ใบแรกก็ปังเลยนะคะ ใบแรกก็ปังเลย โอ้ ใครกำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม ก้าวผ่าน กำลังผจญปัญหาอยู่กับความวุ่นว้าวุ่นวาย ความ รู้สึกโหยหาใครยังอยู่ในอารมณ์ที่โหยหา รู้สึกขาดแคลน ขาดแคลนทั้งกำลังใจ ทั้ง ทั้งทรัพย์ รู้สึกว่าติดขัดมากๆนะคะ ใครที่อยู่ในพลังงานนี้ energy นี้นะคะ ก็ให้รู้ไว้เลยว่า เดี๋ยวคุณจะก้าวผ่าน ข้ามผ่านนี้ไปได้นะคะ อุปสรรคใดๆที่มันมีอยู่ณตอนเนี้ย เดี๋ยวคุณ อุปสรรคใดๆเนาะ เดี๋ยวคุณจะก้าวผ่านไปได้ หลายๆคนเหมือนว่าความรักมีคู่แข่ง เหมือน อืม หรือการประมูลงานมีคู่แข่ง การทำงาน การติดต่อเจรจา หรือการดีลงานต่างๆอ่ะ มันมีคู่แข่งอ่ะ มีการแข่งขันเกิดขึ้น แล้วตอนนี้แข่งขันดุเดือดอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะ คิดเป็นแรนดอมนะคะ อาจจะตรงไม่ตรงใครเลยได้นะ แต่ดูตามหน้าไพ่นะคะ อ่า แล้วเราอ่ะกำลังเหมือน โหแบบ มันเกิดวิกฤตตอนนี้เพราะว่า เราเกิดมีคู่แข่งในทางธุรกิจ คู่แข่งในเรื่องหน้าที่การงาน คู่แข่งในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คู่แข่งในการเหมือน อืม ความรักก็มีคู่แข่งอ่ะอะ เรื่องความรักก็มีคู่แข่ง เหมือนเราเป็นเงาของใคร หรือใครมาเป็นเงาของเราหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย มันเกิดการ สิ่งที่สัมผัสได้ มันเหมือนเป็นการที่เรารู้สึกว่า เรารู้สึกขาด เรารู้สึกขาดพลังใจ เรารู้สึกขาดพลังงานดีๆอ่ะ เรากำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะคะ แล้วมีการแข่งขันเกิดขึ้นใน ในทุกมิติของชีวิตเราเลยอ่ะ แข่งขันทั้งเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องหัวใจ นะคะ แต่คุณรู้ไหม จักรวาลมีสารมาบอกคุณคือ ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณที่คุณเผชิญอยู่อ่ะ มันจะก้าวผ่านนะคะ ใครหลายคนกำลัง อ่า เรื่องงาน เรื่องการ อะไรวะ ขอโทษนะ เรื่อง เรื่อง เรื่องการแข่งขันหรือดีลธุรกิจ หรือกำลังแบบ อืม ทำผลงานอ่ะ เออ ทำผลงาน อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดอ่ะ เพราะเรารู้ตลาดตอนนี้มันมีคู่แข่งเยอะอ่ะ บางพลังงานแบบเนี้ย คุณจะโดดเด่น คุณจะโดดเด่นใน ใน ในลักษณะงานของคุณ อ่ะ ถ้าคุณสร้างบ้านอ่ะ บ้านคุณก็จะโดดเด่นและสวยกว่า เป็นที่ต้องตาต้องใจกว่า ถ้าคุณเป็นดีไซเนอร์ สิ่งที่คุณออกแบบมามันก็จะเจ๋งกว่า ดีกว่า ว้าวกว่า ถ้าคุณ มีคู่แข่งในความรัก เออ คุณก็จะเป็นคนที่โดดเด่นกว่า ว้าวกว่า แล้ว แล้วชนะคู่แข่งอ่ะ ไม่ว่าจะคุณจะแข่งขันอะไรแล้วกัน คุณจะชนะ แต่อาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องความรักนะ เราเป็นผู้เลือกนะ อันนี้ส่วนตัวนะ อยากจะบอกว่าถ้าเรื่องความรักเราเป็นผู้เลือกนะ เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเลือกให้ใครนะ ถ้าเรารักตัวเองมากพอ เห็นคุณค่าตัวเองมากพอ สวยเชิดเลิศ ไม่ต้องกลัวหรอก เราจะเจอคนที่รักแล้วเห็นคุณค่าเราอย่างแท้จริงนะคะ อันนี้บอกก่อนนะ คิดเป็นแรนดอมเนาะ แต่พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานแห่งการที่เฉลิมฉลองชัยชนะ เฉลิมฉลองชัยชนะ ไม่ว่าคุณจะแข่งขันเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใดๆก็แล้วแต่คุณจะเป็นผู้ชนะ นะคะ คุณจะเป็นผู้ชนะนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีกับชัยชนะที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ คุณคือดาวโดดเด่น ถ้าคุณทำ อ่า คุณทำโซเชียลมีเดียอยู่ในทุกช่องทาง เดี๋ยวไม่นานอ่ะ คุณจะโดดเด่นและคลิปคุณจะเป็นไวรัลขึ้นมา ปังปังขึ้นมาในเพียงข้ามคืนเลย แต่ขออย่างเดียวอย่าหยุด อย่าท้อ อย่าหยุด อย่าท้อ อย่าหยุดเดินต่อไป อย่าท้อ อย่าหยุด อย่าสิ้นหวัง อย่าหมดหวังเดินต่อไป ให้เดินหน้าต่อไปในสิ่งที่คุณอะ ตั้งเป้าหมายแล้วทำไว้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวคุณจะโดดเด่น คุณไม่รู้หรอกว่าวันไหนคืนไหน สิ่งที่คุณทำอยู่มันจะ ผลิดอกออกผล แล้วเป็นแสงกระจายจ้าอยู่ในจักรวาลนี้ ทำให้คุณได้เฉลิมฉลอง คุณไม่รู้หรอก แต่ขอให้คุณอย่าหยุดเดิน มีกำลังใจนะคะ กำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจที่เราสร้างขึ้นเองนะ เพราะต่อให้เรา ใครจะให้กำลังใจก็แล้วแต่ แต่เราเป็นผู้เดียวที่บอกว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันเหนื่อย ฉันท้อ ฉันไม่เอาแล้ว ต่อให้ล้านคนมาบอกว่าคุณทำได้ ฉันเป็นกำลังใจให้นู่นนี่นั่น แต่คุณไม่จะไม่รับเลย ถ้าคุณไม่ยอมฟีตัวเองขึ้นมานะคะ ไม่ยอมดึงตัวเองขึ้นมานะคะ ฉะนั้นจักรวาลมาบอกคุณว่า อย่าท้อนะ เดินหน้าแล้วทำต่อไปในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ เพราะว่างานทุกงานสิ่งทุกสิ่งไม่มีหรอกที่เราจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีคู่แข่งหรือไม่มีอุปสรรค แต่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ เดินต่อไปค่ะ นะคะ คุณจะเป็นหนึ่งถ้วย คุณจะเป็นเดอะสตาร์ คุณจะได้เฉลิมฉลองสามถ้วย ยินดีนะคะ ยินดีกับทุกความสำเร็จของทุกๆท่าน ยินดีกับความเจิดจรัสของทุกๆท่านนะคะ ยินดีค่ะ